วัสดีครับอาจารย์นะฮะสวัสดี
สวัสดีค่ะ
ครับครับ
ครับอาจารย์ครับ
ครับ
ในระหว่างที่บ้านเราเนี่ยอาจจะถูกน้ำท่วมอาจจะไม่ได้โอ้โหมิดไปเลยแต่ว่าอย่างน้อยก็ท่วมขึ้นมา30เซนอะไรแบบเนี้ย
ครับ
เรามีวิธีการยังไงเราจะใช้ไฟฟ้าได้ไหมครับอาจารย์
ก็ ท่วมอยู่หรือเปล่าครับถ้าท่วมอยู่ เราอาจจะต้องระมัดระวังการใช้ ไฟฟ้าหน่อยเนาะ
ครับ
ว่าอาจจะต้องตัดไฟตรงบริเวณปลั๊กที่มัน แช่น้ำอยู่นะครับ
อืมครับ
อันตรายจะไฟมันรั่ว
อืม แล้ว อย่างสมมุติบางบ้านเนี่ยเขาอาจจะแบ่ง เบรกเกอร์ไว้แบบสองชั้นเลยอาจารย์แบบว่ารู้อยู่แล้วว่า น้ำท่วมเนี่ยถ้าเกิดมันน้ำท่วมชั้นหนึ่งเราก็สามารถใช้ไฟชั้นสองได้อันนี้เป็นยังไงบ้างอาจารย์
ก็คือถ้า ทำแบบนั้นได้ก็ดีนะครับก็คือถ้า มีการท่วมอยู่บ่อยๆแล้วก็มีโอกาสที่จะถูกท่วม แล้วมีการวางแผนที่ดีนะครับ ก็คือถ้าเราไม่ ก็คือถ้ามีแบ่งวงจรไว้แบบนั้นเนี่ยก็ สามารถทำได้ครับก็คือ ตัดวงจรออกไปนะครับ
อืมครับอาจารย์แล้วจริงๆแล้วเนี่ย ถ้าเกิดในช่วงน้ำท่วมเนี่ยเราอย่างที่อาจารย์แนะนำแหละว่าถ้าเกิดแบ่งวงจรแบบว่าแบ่งชั้นหรือว่า
อืม
ตัดวงจรในส่วนที่มันอาจจะโดนน้ำท่วมอันนี้ก็จะคือความปลอดภัยแต่ว่าถ้าเกิดเป็นช่วงหลังน้ำท่วมหรือว่าหลังน้ำลดไปแล้วอาจารย์การใช้เครื่องใช้ไฟฟ้าต่างๆหรือว่าปลั๊กต่างๆที่มันอาจจะโดนน้ำท่วมแค่ชั่วคราวไม่ได้แช่นานมาก
ครับ
มันมีวิธีการยังไงที่เราจะใช้แล้วปลอดภัยครับอาจารย์
ก็คือถ้า ไม่โดน มากหรือแบบปริ่มๆหน่อยก็อาจจะรอ ให้มันแห้งหน่อยก็ได้นะครับถ้าเป็นสายแบบ พวกเดินลอยหรืออะไรพวกเนี้ยก็คือ
อืม
หลังน้ำลดแล้วแต่ก็คือถ้าไม่ คือแบบแปะแปะใกล้ๆนะก็อาจจะรอมันแห้งนิดนึงหรืออาจจะใช้ เครื่องมือช่วยเช่น <laughs> พวกไดร์เป่าผมหรืออะไรก็ได้ไปเป่าพวกตามปลั๊กตามอะไรต่างๆให้มันแห้งซะก่อนนะครับจากนั้นก็ค่อย
อืม
ตรวจสอบดูนะครับว่า สามารถใช้ได้หรือไม่คือถ้ามันแบบไม่หนักหนามากก็ขอให้มันแห้งนะครับ ก็
อืม
แล้วก็ พอมันแห้งเสร็จปุ๊บก็สามารถ ลองเปิดเบรกเกอร์ดูนะครับถ้าเบรกเกอร์ไม่ช็อตไม่ตัดก็ มีความมั่นใจได้ในระดับหนึ่งละนะครับ แต่ว่าถ้าไม่มีความเชี่ยวชาญก็อาจจะต้องเรียกช่างไฟฟ้านะครับ
อืม
อืม
อืมครับอาจารย์แล้วอย่างบางที่บางพื้นที่ที่แบบว่าน้ำนั้นมามันอาจจะมีเศษดินเศษโคลน เข้าไปอยู่ตามปลั๊กนี้มันต้องดูแลยังไงอาจารย์มันอันตรายยังไงบ้างครับแบบนี้
โอ้ หนักเลย อันนี้หนักหนักอยู่นะก็ ถ้าจะเป็นกรณีอย่างนี้เนี่ยก็ ต้อง แล้วแต่ ว่า ความหนักของถ้าโคลนเต็มเลยแบบนี้เนี่ยอาจจะต้องรื้อกล่องปลั๊กเต้ารับอะไรพวกนี้เนี่ยมาดูนะครับว่ามันมีเศษโคลนเศษอะไรหลุดเข้าไปจริงหรือไม่เพราะว่าพวกนี้เนี่ยพอมันถึงแม้ว่าจะแห้งไปแล้วก็ตามแต่ว่ามันก็จะกลายเป็นเหมือนเป็น
อืม
สิ่งที่ไปเคลือบกับตัว ชิ้นส่วนโลหะข้างในตัวปลั๊กนะเวลา มันเวลาเราใช้ไฟขึ้นมาเนี่ยถึงแม้ว่ามันจะไม่รั่วไม่อะไรก็ตามแต่ว่ามันก็จะทำให้ทางเดินของกระแสไฟมันเดินไม่ดี มันก็จะเกิดเป็นความร้อนขึ้นซึ่งก็มีความเสี่ยงครับก็อาจจะต้องเปลี่ยนนะถ้ามัน หนักแบบนั้นแล้วอีกอย่างก็คือ ถ้าใช้มานานแล้วเนี่ยบางทีมันอาจจะเป็นสนิมด้วยนะอาจจะต้องเปลี่ยนเลยล่ะนะครับ
อื มครับ
จากเคส
อาจารย์แล้วอย่าง มีบางคำแนะนำอะครับผมเคยได้ยินมาว่าถ้าเกิดว่าบ้านเนี่ยโดนน้ำท่วมแบบอาจจะมีระยะเวลานานนิดนึงแล้ว ปลั๊กที่มันติดกับผนังเนี่ย
อืม
บางทีเรามองข้างนอกว่ามันอาจจะแห้งแต่ว่าบางทีผนังมันอาจจะชื้นแล้วมันอาจจะช็อตได้อันนี้อาจารย์แนะนำยังไงดีครับ
ก็โอ้อันนี้ถ้าฝังข้างในเนี่ยเราอาจจะต้อง รอให้มันแห้งนะครับซึ่งอาจจะต้องใช้เวลาตรงนี้นะ
อืม อืม
ไดร์เป่าผมอะไรต่างๆเนี่ยก็ มันอาจจะมีแรงลมไม่พอหรืออะไรที่ไปเป่า
ครับ
ในท่อนะซึ่งทำได้ยากลำบากนะครับแต่ตรงนี้อาจจะต้องใช้ ให้ช่างไฟฟ้าเข้ามาตรวจ ความเป็นฉนวนในสายดูนะครับยิ่งถ้าแบบบ้านเก่านานๆอะไรเงี้ยใช้ไฟ
อืม
สายไฟแบบนี้มานานแล้วเนี่ยบางทีมันสายมันเริ่มฉนวนเริ่มกรอบเริ่มอะไรเงี้ย ค่าความเป็นฉนวนของสายไฟเองมันอาจจะเริ่มไม่ค่อยดีเท่าไหร่ ตรงนี้อาจจะต้องใช้เครื่องมือช่วยนะครับตอนนี้ต้องผมอาจจะต้องเรียกช่างมาดูนะครับ
อืมแต่ก็คือควรระมัดระวังเลยใช่ไหมครับอาจารย์เพราะว่าบางทีเราอาจจะไม่เห็นว่าข้างในมันชื้นหรือมันอะไร
ได้ได้ ได้ อ่า แต่บางทีเขาก็มีหลายคำแนะนำก็คือถ้ากะดูแล้วว่า
อืม
กำแพงกำเพิงอะไรเริ่มแห้งหรืออะไรดีแล้วเนี่ยก็อาจจะลอง เปิด
อืม
เบรกเกอร์ดูก็ได้นะว่าเผื่อ ถ้ายังไม่ช็อตไม่ตัดไม่อะไรก็ยัง มีโอกาสนะมีโอกาสพอใช้ได้ในระดับหนึ่งนะครับแต่ว่า
อืม
ระยะยาวนี้ไม่แน่ใจเพราะว่ามันขึ้นอยู่กับแล้วแต่อาการนะครับอาจจะต้องอย่างที่เรียนให้ทราบว่าบางทีเราอาจจะต้องใช้เครื่องมือ มาช่วยดูช่วยตรวจสอบ ครับแล้วก็ต้องมีช่างไฟที่ชำนาญหน่อยช่วย
อืม
ถ้าเป็นเคสอย่างเงี้ยนะถ้าเป็นแบบฝัง ใส่ท่อใส่อะไรอย่างเงี้ยนะ
อื
อืม
ครับ
มก็ อาจารย์ครับมีคุณผู้ฟังถามมาว่าสอบถามอาจารย์หน่อยครับว่าตอนนี้เนี่ยตู้เย็นกับเครื่องซักผ้าเนี่ยถูกน้ำท่วมครึ่งเครื่องเลยแต่ว่าตอนท่วมเนี่ยถอดปลั๊กเอาไว้ตอนนี้น้ำลดมา2 วันแล้วยังไม่กล้าใช้เนี่ยอันนี้จะทำยังไงดีครับอาจารย์
โอ้ก็ อืม มันต้อง ก็ดูว่ายังไงดีล่ะก็ดูความหนักหนานะครับว่า ถ้าน้ำลดแล้วดูสภาพทำความสะอาดดูแล้ว ครับน่าจะทำความสะอาดแล้วพอใช้ได้นะครับแล้วมัน
อืม
อะไรล่ะก็คือ ไม่มีไฟรั่วอย่างเงี้ยก็ อาจจะลอง แต่ถ้ามันไปโดนตรงแผงวงจรที่เป็นตัวควบคุมเนี่ยก็อาจจะมีความเสี่ยงอยู่นะเพราะว่าอาจจะต้องให้ช่างเนี่ยช่วยดูให้อีกทีก็ได้นะครับถ้าเราไม่มีความรู้นะแต่ถ้า บางทีก็คืออาจจะลองเป่าแห้งดูนะครับทำความสะอาดดูแล้วก็ โดยเฉพาะไอ้ตรงจุดที่เป็นวงอุปกรณ์ที่ ไฟฟ้าเนี่ยนะอาจจะไม่บางทีอาจจะได้ลุ้นยังน่าจะพอใช้ได้อยู่ นะครับ
อืมแต่คือ
แต่ต้องตรวจดีๆ
ปกติมันก็ ที่เราเห็นนะครับเวลาน้ำท่วมที่ไหนอย่างเงี้ยอาจารย์ที่ต่างจังหวัดเขาก็จะแบบ
ครับ
มีหน่วยงานเช่นมหาวิทยาลัยในพื้นที่เขาก็ดูแลเครื่องใช้ไฟฟ้าแบบนี้
อืม
อ่า
ให้แต่ถ้ามันราคาไม่แพงมากนี่ผมถ้าในส่วนตัวผมก็คงแบบไม่ต้องใช้แล้ว
อ๋อใช่ใช่ก็คือถ้า เรามีงบประมาณอยู่นะเราก็อาจจะตัดสินใจได้เลยเพราะว่าถ้าดูโดยสภาพแล้วไม่น่าจะน่าละยิ่งถ้าแช่ด้วยนะ ถ้าแช่เนี่ยบางทีเราอาจจะต้องเปลี่ยนเลยก็ได้นะครับแต่ถ้าแบบ ช่วงแวบหนึ่งแล้ว ยกไม่ทันอะไรเงี้ยอ่ะก็
อืม
จะยังพอมีโอกาสอยู่บ้างเพราะว่ามันคือถ้าแช่มันนานๆบางทีมันจะเป็นสนิมด้วยเพราะน้ำบางที
อืม อืม
มันเป็นตะกอนเป็นอะไรมาเต็มไปหมดเลยเราไม่รู้
อืม
ไปกัด เนี่ย
ค่ะ
แต่คือ
อาจารย์คะแล้วในวงการหมายถึงว่าช่างไฟฟ้าที่เขาให้บริการเกี่ยวกับพวกตรวจเช็คเครื่องใช้ไฟฟ้าตามสถานที่น้ำท่วมเนี่ยเขามีอัตราหรือมีราคาค่าบริการโดยเฉลี่ยไหมคะอาจารย์เพราะว่าหลายคนเนี่ยพอเจอประสบปัญหาน้ำท่วมแล้วก็พอไปจ้างช่างมาดูก็ บางคนก็โดนเรียกสูงเหมือนกันนะคะอาจารย์
ครับนี่แหละครับก็มีก็เหมือนเรา เรียกใช้บริการ ช่างโดยปกติแหละครับก็คงมีค่าใช้จ่ายนะครับแต่ว่า ก็ ถ้าอยู่ใกล้กับ ในพื้นที่ที่มี พวก โรงเรียนหรืออะไรอย่างเงี้ยอาจจะลองปรึกษา กับโรงเรียนที่ อยู่ในพื้นที่ให้เขาช่วย ตรวจสอบดูอะไรได้บ้างหรือไม่เนี่ยนะบางทีเขาอาจจะมีตั้งศูนย์บริการให้ฟรีก็มีนะ แต่ว่าถ้าตามช่างตามอะไรนี้ก็อาจจะ
อืม
ส่วนใหญ่นะครับเพื่อคงจะคิดค่าบริการแหละครับ
อืมครับแต่หลัก
ถ้าแพงไม่แพงตอบยาก
แต่หลักจริงๆเนี่ยก็คือถ้าเกิดเครื่องใช้ไฟฟ้าเราเนี่ยโดนน้ำท่วมไปแล้วอะยังไงการกลับมาใช้งานเลยนี่ก็ไม่ควรทำเลยใช่ไหมครับอาจารย์
ใช่ใช่ใช่ต้อง ค่อยๆตรวจสอบดูก่อนนะครับ
อืม
ที่มัน อาจ ดูเหมือนจะใช้ได้แต่ว่า
<laughs> ครับ
ระยะยาวอาจจะ ค่อยๆแสดงอาการออกมาอะไรเงี้ยซึ่งก็จะมีความเสี่ยง นะครับ
อืม
เพราะถ้ามันรั่วลงโครงลง อะไรมามันบอกเราแล้วครับว่าไฟมันอยู่ตรงไหน
อืม
ครับอาจารย์แล้วอย่างไอแผงวงจรไฟฟ้า หรือพวกเมนบอร์ดของมันหรือว่าพวกขดลวดมอเตอร์อะอย่างเครื่องใช้ไฟฟ้าเนี่ยมันอาจจะต้องมีมอเตอร์ในการหมุนเนี่ยถ้ามันเปียกหรือมันสกปรกจากน้ำโคลนหรือน้ำฝุ่นอะไรที่เข้าไป หรือว่ามันอาจจะยังมีความชื้นอยู่แบบเนี้ยมันจะส่งผลกระทบอะไรได้บ้างครับอาจารย์
ครับ ก็มันจะทำให้ ถ้ามันมีความชื้นอยู่บางทีมันอาจจะ ทำให้เกิดกระแสรั่วออกมาได้นะครับถ้า ก็ขึ้นอยู่กับว่ามันรั่วลง ไปกับ ใกล้กับ โลหะหรือเปล่าถ้ามันรั่วใกล้กับโลหะก็เข้าลงโครงลงตัวโครงของเครื่องใช้ไฟฟ้าเลยเราไปจับมาเราก็จะโดนดูดได้นะครับมีความเสี่ยงอยู่เนาะ ก็
อืม
อืม
ต้องตรวจมานิดนึงนะอาจจะต้องมีใช้น้ำยาไล่ความชื้นหรืออะไรต่างๆนะเพื่อช่วย ทำ
อืม ครับ
ความสะอาด
แต่ถ้าอย่างที่อาจารย์บอกอะถ้าเป็นบ้านรุ่นใหม่ๆหน่อยที่ขอไฟฟ้าในยุคหลังๆหน่อยก็จะค่อนข้างมีความปลอดภัยนะอาจารย์ที่เขาจะแบบเหมือนบังคับว่ามันต้องมีระบบ
อ่า
safety อะครับอย่างผมอะผมเคยเจอ
ใช่ใช่
ผมเคย
มันจะมีพวกสายดินอะไรช่วยด้วยนะก็คือเวลา
อืม
อืม
ไฟรั่วเนี่ย ก็เขาก็คือเป็นทางเดินให้มันรั่วลงดิน ครับ
อืม
ค่ะ
ก็สามารถช่วย ลดความเสี่ยงตัวเราได้ในระดับนะครับ
อืม
แต่หลักดินอะไรต่างๆก็ต้องต่อวงจรอะไรให้ครบนะครับไม่แบบ
ครับ
ดินแต่สามขาแต่ตรงขาที่สามเนี่ยมันไม่มีการต่อกับอะไรเลยก็ไม่มีประโยชน์อีกเหมือนกันนะครับคือแค่เพื่อให้มันครบแค่นั้นเองก็คงไม่ใช่
อืม อืมแต่จะพูดถ้าพูดถึงแล้วอาจารย์เครื่องใช้ไฟฟ้าเนี่ย แม้ว่าจะไม่มีสถานการณ์น้ำท่วมอะแต่เราใช้ปกติแต่ถ้าเกิดมันชำรุดหรือมันอะไรอย่างเงี้ยเราก็ไม่ควรใช้อยู่แล้วใช่ไหมอาจารย์
ครับ ใช่อ๋อใช่ใช่ใช่ก็ถ้าเราทราบว่า มีอาการชำรุดอะไรอยู่แล้วนะก็
อืม
ก็อาจจะหลีกเลี่ยงการใช้ไปก่อนนะเพราะว่าโดย หรือการใช้เครื่องใช้ไฟฟ้าเองเนี่ยนะในช่วงน้ำท่วมอะไรเนี่ย คือถ้าเรามีเวลาเพียงพอที่จะสามารถเคลื่อนย้ายได้ทัน ก็ จะขึ้นที่สูงไว้ก่อนวางไว้บนที่แห้งนะครับแล้วก็เวลาใช้เครื่องใช้ไฟฟ้าพวกนี้ก็ต้องระมัดระวังนิดนึง อันยักพื้นที่บริเวณ
อืม
ส่วนใหญ่มันก็จะเป็นน้ำท่วมนะครับบางทีเราอาจจะ ลุยน้ำมาเฉอะแฉะแล้วก็อาจจะไป ใช้เครื่องใช้ไฟฟ้านี่ก็ต้องระวังระวังนะครับเพราะว่ามันก็จะมีความ สูงขึ้นนะกว่าปกติเนาะ
อืม
กับการใช้ธรรมดา
ครับ ครับอ่ะวันนี้ขอบพระคุณมากนะครับอาจารย์ครับ
ได้ครับยินดี
ครับขอบพระคุณครับ
ขอบพระคุณค่ะ
สวัสดีครับอาจารย์
ครับ